แม้ไม่มีใครรู้ แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำ
สวัสดีครับ องค์การสืบสวนการทุจริต โดยมีดร.สุขอนันต์ หรือก้องภพ วังสุนทร ฉายาดร.บ้านนอก ที่พึ่งสุดท้ายของชาวฐานราก ในฐานะประธานกรรมการบริหาร องค์การสืบสวนการทุจริต วันนี้วันที่ 29 ธันวาคม 2564 ได้มอบหมายให้คณะกรรมการองค์การสืบสวนการทุจริตภาค 7 และจังหวัดกาญจนบุรี ลงพื้นที่ร่วมกับสำนักงานที่ดินจังหวัดกาญจนบุรีสาขาบ่อพลอย ที่ได้ออกมารังวัดที่ดินเพื่อออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินให้กับวัดหนองปลาไหล ตำบลหนองปลาไหล อำเภอหนองปรือ จังหวัดกาญจนบุรี หลังจากวัดหนองปลาไหลได้เข้าร่วมโครงการวัดยิ้ม FIO คลายปัญหาวัด เนื่องจากวัดมีปัญหาไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่ดินมาตั้งแต่ปี 2483 หลังจากเข้าร่วมโครงการทางองค์การสืบสวนการทุจริตได้ทำหนังสือถึงสำนักงานที่ดินจังหวัดกาญจนบุรีสาขาบ่อพลอย เพื่อให้ออกมาทำการรังวัด ออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินให้กับวัดตามข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ทางสำนักงานที่ดินจังหวัดกาญจนบุรีสาขาบ่อพลอยได้ออกมาดำเนินการรังวัดออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินให้กับวัดหนองปลาไหล นอกจากนั้นแล้วปัญหาของวัดหนองปลาไหลที่มีมายืดเยื้อนั่นก็คือ ทางการไฟฟ้าเนี่ยได้ปักเสาไฟฟ้าเข้าไปลุกล้ำในเขตของวัดหนองปลาไหลเป็นเวลามาเนิ่นนานนับสิบสิบปี นับหลายสิบปี ก็ร้องทุกข์มายังองค์การสืบสวนการทุจริตเหมือนกัน ทางองค์การสืบสวนการทุจริตได้ประสานกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และได้ดำเนินการย้ายเสาไฟออกจากบริเวณวัดดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นที่น่าถูกใจของพี่น้องศรัทธาประชาชนของวัดหนองปลาไหล องค์การสืบสวนการทุจริตที่พึ่งสุดท้ายของชาวฐานราก ขอบคุณครับ
มั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยหน่ายหนี คนดีไม่มีวันตาย คนดีไม่มีวันตาย